กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของอุตสาหกรรมในยุค EV นะคะ กับเรื่องอนาคตแรงงาน โอกาสและความท้าทายในยุค EV ค่ะ ซึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์แน่นอนนะคะว่าในหลาย ๆ ประเทศก็มาสู่จุดเปลี่ยนนะคะ ซึ่งอุตสาหกรรมที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก่อนที่จะมี EV ตามมาด้วยผลกระทบจาก EV เป็นอย่างไร แล้วก็การเตรียมความพร้อมเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้พูดคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI นะคะ คุยกันกับคุณอลงกรณ์ฉลาดสุข นักวิจัยนโยบายทรัพยากรมนุษย์ของ TDRI ค่ะ คุณอลงกรณ์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่เฉพาะในบ้านเราที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ถ้าย้อนไปในช่วงทศวรรษ 2 ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการบ้างคะ
ครับก็ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ เรียกว่าทั่วโลกแล้วกันนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีครับผม จากการเป็นการเหมือนต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือลดคาร์บอนใช่ไหมครับจากรถยนต์สันดาป
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นรถยนต์ EV นะครับอันนี้ก็เป็นอันแรกอันที่สองก็คือนโยบายจากทางภาครัฐนะครับที่มีการส่งเสริมมีการใช้ให้ใช้ EV มากขึ้นทางผ่านทางการสนับสนุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือว่าให้เงินอุดหนุนหรือแม้กระทั่งตั้งเป้าว่าเราจะใช้รถ EV ให้มันเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนเท่านี้ของรถทั้งหมดในประเทศนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการแข่งขันของระดับโลกนะครับก็เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการลงทุนจากต่างชาติหรือ ระบุว่าเป็นจีนอะไรก็ได้ครับ
อืม
ว่ามีการเข้ามาลงทุน ในหลายๆประเทศนะครับมีการตั้งโรงงานผลิต EV ใน หลายประเทศทั่วโลกครับทำให้ตัวเนี้ยเข้ามาเปลี่ยนอุตสาหกรรมยานยนต์เรียกว่าเป็นรถยนต์สันดาปที่ใช้น้ำมันแบบเดิมครับให้เปลี่ยน กระบวนการผลิตเป็นรถยนต์ EV ใหม่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสามปัจจัยหลักๆที่จะทำให้อุตสาหกรรมมันมีการเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะแล้วก็เห็นภาพความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะ ดูตามท้องถนนในบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นรถ EV แล้วก็เป็นรถ EV สัญชาติจีนเยอะขึ้นด้วยนะคะ คืออันนี้เห็นเลยเวลาที่ขับรถไปตามท้องถนนนะคะ
อืม
แล้วก็มีข่าวด้วยว่าอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ต้องเกิดการควบรวมกิจการมีการพูดคุยกัน แต่ว่าล่าสุดนี้ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ ระหว่าง Honda กับนิสสันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางธุรกิจที่คุณอลงกรณ์เล่าให้ฟังว่าสะท้อนถึงการแข่งขันที่รุนแรงด้วยนะคะ
ฮะ ครับผม
ทีนี้สำหรับสถานการณ์อุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราตอนนี้เนี่ยในเชิงการเติบโตเรื่องของความสามารถในการผลิตนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ ก็ ขอย้อนไปอดีตนิดนึงนะครับว่าบ้านเราเนี่ยคือตั้งแต่สมัยยุครุ่งเรืองในการประกอบรถยนต์นะครับก็จะมีการ
ค่ะ
มาตั้งฐานการผลิตของ พวก นักลงทุนจากญี่ปุ่นมาตั้งฐานผลิตที่บ้านเราครับแล้วก็มันก็เหมือนสร้างเราก็จะเป็นเหมือนลำดับต้นๆในการผลิตประกอบรถยนต์เรียกว่าประกอบรถยนต์แล้วก็ส่งออกไปทางประเทศต่างๆโดยเฉพาะรถกระบะเนี่ยครับผลิตได้ปีละเกือบหลายแสนคันเลย
อืม
ในช่วงประมาณน่าจะเลย 40-50 ปีที่แล้วก็เป็นยุครุ่งเรืองเรามาครับผมแล้วก็จะมีแรงงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ประมาณ 400,000 คนทีนี้ มันก็จะมี supply chain ของมันเนาะครับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปเนี่ยมันก็จะมี supply chain ตั้งแต่การผลิตชิ้นส่วนเล็กๆต่างๆพวกน็อตพวก อะไหล่รถยนต์แล้วก็มาถึง การประกอบรถยนต์ครับอันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์แบบเดิมครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่บ้านเรา
อืม
พอเข้ามาของ EV ครับมันก็จะส่งผลกระทบ คือตัว รถยนต์ EV เนี่ยมันก็จะใช้อะไหล่ที่มันน้อยกว่ารถยนต์สันดาปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมี
ค่ะ
การใช้ แบตเตอรี่ เป็นส่วนประกอบสำคัญครับผมซึ่งทีเนี้ย บ้านเรา เรียกว่ามันเป็นการผลิต product ใหม่ไม่ใช่การเปลี่ยนรายการผลิตครับทีนี้มันก็เลยส่งผลกระทบต่อแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรม
อืม
supply chain เดิม ที่มันมีการใช้ชิ้นส่วนเยอะมากในการผลิตรถยนต์แบบเก่าครับพอมา EV ปุ๊บ ชิ้นส่วนลดแน่นอนว่าแรงงานก็ต้องลดครับผมเพราะว่าเราก็ถ้าจากข้อมูลการจ้างงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะทรงๆตัวนะครับแรงงานในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันจะทรงตัวตั้งแต่ประมาณปี58เป็นต้นมาจะไม่เพิ่มแหละครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของบ้านเราครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะดังนั้นเนี่ยพอมาถึงจุดเปลี่ยนในเวลานี้เองนะคะจากจุดเปลี่ยนจากที่การใช้รถสันดาปเกิดขึ้นในอดีตมาสู่ยุคของการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของนิเวศของอุตสาหกรรมส่งผลกระทบต่อการจ้างงานทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ประเทศไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบนี่จะมีในมิติไหนบ้างคะ
อันแรกเลยนะครับมิติทางด้านตัวอุตสาหกรรม
อืม
ที่เป็นตัว supply chain เดิมคือกระทบแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
ความต้องการในการจ้าง ในการเรียกว่าจำนวนอะไรต่างๆที่เขาจะออเดอร์ให้มาผลิตเพราะว่าเราเป็นคนรับจ้างผลิตใช่ไหมครับ คือบ้านเราต้อง ยอมรับนิดนึงว่าเราพลาดไปอย่างก็คือเราแค่รับจ้างผลิตเราไม่มีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างที่เป็นของเราเองเราก็เลย
อืม
ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับ เทรนด์ของอุตสาหกรรมที่มันเปลี่ยนไปได้ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเหมือนเราพลาดไปนิดนึงในการเข้ามาลงทุนแต่เราไม่มีเทคโนโลยีอะไรเป็นของตัวเองเลยเราเป็นคนรับจ้างประกอบอย่างเดียวครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม
ส่วนหนึ่งของภาค เรียกว่าภาคธุรกิจแล้วกันนะครับที่ต้องเผชิญตรงนี้เขาก็ต้องมีการปรับตัวของเขาไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแรงงานที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมแบบเดิมก็คือก็จะมีสองส่วนคือแรงงานที่ ประกอบเหมือนประกอบชิ้นส่วนยานยนต์อย่างเดียวหรือก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแรงงานที่ค่อนข้างมีทักษะหน่อยก็จะเป็นแรงงานที่ดูทางด้าน ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์ครับไอ้ส่วนนี้ก็สามารถ upskill หรือว่า ปรับเปลี่ยน มาทำใน อุตสาหกรรมที่เป็น EV ได้ครับผมอันนี้ก็จะมี2ส่วนแต่อีกส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่าเขาอาจจะตกงานก็ได้เพราะว่ามีการลดการจ้างงานลดการผลิต ครับเพราะว่า ความต้องการแรงงานมันก็ต้องตาม demand หรือความต้องการ ในการผลิตของภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะมีเหมือนเป็น supply ที่มันกระทบกันไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องของแรงงานแล้วก็การจ้างงานแน่นอนนะคะว่าการจ้างงานก็จะไปทางบุคลากรที่มีทักษะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรม EV ด้วยนะคะดังนั้นถ้าจะพูดถึงแรงงานที่จะรองรับกับอุตสาหกรรม
ครับ
EV แล้วเนี่ยค่ะทักษะที่สามารถจะ reskill upskill หรือว่าตลาดแรงงาน EV เนี่ยต้องการแรงงานประเภทไหนเพื่อจะรองรับในอุตสาหกรรมนี้บ้างนะคะ
ถ้าเป็นตัวอุตสาหกรรม EV เองครับจะมี2ส่วน หลักๆที่เขาต้องการที่ มันเป็นส่วนสำคัญของรถ EV แล้วกันครับมันก็คือ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่
อ่า
จะมี2ส่วนหลักๆซึ่งถ้าเป็นส่วนโครงสร้างรถยนต์ที่ประกอบเนี่ยผมว่าเราทำได้บ้านแรงงานบ้านเราทำได้แต่ถ้าเป็นส่วนนี้คือเราแรงงานบ้านเราค่อนข้างจะ เรียกว่าขาดความรู้ทางด้านนี้ครับด้านเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับรถ EV นะครับไม่ใช่มอเตอร์ไฟฟ้าทั่วไป
อืม
แล้วก็ตัวแบตเตอรี่คือส่วนใหญ่เราก็นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเราไม่ได้มาเป็นเหมือน ผ่านการผลิตของเราเองในประเทศอะไรครับก็อาจจะต้องส่งเสริม ทางด้านทักษะ2อย่างนี้ครับผมเป็นสำคัญครับ
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราจะต้องใช้แรงงานเพื่อจะรองรับในยุค EV เนี่ยในเรื่องของนโยบายก็จำเป็นจะต้องเตรียมแรงงานที่มีทักษะด้านนี้รองรับด้วยนะคะส่วนในมิติอื่นๆนอกจากมิติเรื่องของแรงงานในอุตสาหกรรม EV แล้วเนี่ยค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนเข้าสู่ยุค EV นี่ยังมีมิติไหนอีกบ้างคะคุณอลงกรณ์
ก็อย่างที่กล่าวมา ข้างต้นนะครับว่ามันจะมีแรงงานบางส่วนแหละที่ได้รับผลกระทบหรือว่า ตกงานอะไรกัน <laughs> ตกงานจากอุตสาหกรรมยานยนต์แบบเดิมเพราะว่า มีการจ้างงานที่ลดลงนะครับผมแล้วก็ เราก็มองว่าถ้าเราจะเรียกว่าชะลอผลกระทบแล้วกันนะครับว่ามันจะสามารถมี มีมาตรการอะไรบ้างที่จะมาชะลอ กลุ่มแรงงานที่จะตกงานตรงนี้นะครับก็เรามองว่าถ้าเรา บ้านเราเนี่ยเรามีรถยนต์สันดาปแบบอายุเยอะๆครับค่อนข้างเยอะเราเอามาดัดแปลงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะ เป็นแหล่งการจ้างงานใหม่ที่จะดูดซับแรงงานกลุ่มนี้เข้ามาได้
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าการที่จะแปลงรถสันดาปมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องมีต้นทุนครับ
ค่ะ
ว่ามันจะคุ้มไหมถ้าเรามาแปลงแล้วเราใช้ไปอีก หกประมาณ5-6 หรือ10 ปีอย่างเงี้ย มันจะคืนทุนไหมและมันจะปลอดภัยหรือเปล่าอันนี้เป็นความสำคัญมากว่าเราแปลงมาแล้วปลอดภัยไม่ใช่แปลงมาวิ่งอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ไปเข้าอู่ซ่อมทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักๆนะครับว่าถ้าเราเอามาแปลงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันก็จะดูดซับแรงงานส่วนนี้ได้ครับผม
อืมค่ะตรงนี้เองเนี่ยประเทศไทยมีแผนมากน้อยขนาดไหนคะเรื่องของการนำรถยนต์เก่ามาปรับเปลี่ยนให้เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
แผนมีนะครับแต่เหมือนยังไม่ได้แบบประกาศแบบชัดเจนเป็นระดับ
ค่ะ อืม
นโยบายระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ค่ะ
จะมีทางด้าน เหมือนอาชีวะเขาก็เริ่มขับเคลื่อนตรงส่วนนี้ครับผมแต่ก็ยังไม่ได้มาก ขนาดที่แบบมีทุกจังหวัดทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
เพราะที่ผมเข้าใจก็คือต้นทุนมันยังสูงอยู่ครับและกับการที่เราจะเอามาใช้งานให้มัน
อืม
เหมือนคุ้มทุนในการที่จะเอาไปทำอะครับผม
ค่ะอ๋อค่ะดังนั้นตรงนี้ก็ยังต้องเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอยู่นะคะสำหรับเรื่องของการนำรถยนต์เก่ามาปรับเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะคะแต่ว่าในเรื่องของข้อดีก็แน่นอนนะคะก็จะช่วยทำให้มีแรงงานก็มาสู่อุตสาหกรรมนี้แทนนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูเนาะว่าจะมีการนำรถเก่ามาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะคุ้มค่าขนาดไหนจะทำยังไงให้รถเก่าเนี่ยมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่านำมาเป็นรถไฟฟ้าแล้วนะคะทีนี้สิ่งที่ต้องพิจารณาถ้าเกิดเป็นโมเดลนี้เนี่ยต้องดูเรื่องอะไรบ้างคุณอลงกรณ์คะ
ครับ อืม ครับ อันดับแรกก็คือต้องดูเรื่องทักษะแรงงานที่จะมาเป็นช่างสำหรับการแปลง
อืม
รถยนต์สันดาปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าผมว่ามันต้องมีการเหมือนเป็นเหมือนใบ cer ใบรับรองมาตรฐานนิดนึงว่า ช่างคนนี้ได้รับการ อบรมฝึกอบรมมีมาตรฐานนะได้รับการรับรองแล้วครับไม่ใช่แบบช่างอะไรก็ได้ที่มาทำเป็น รถแปลงรถเป็นรถไฟฟ้าอะไรครับผมอันนี้ก็อันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนถ้าเราจะพิจารณาลงไปลึกอีกทีหนึ่งเราก็จะมีคำถามว่าแล้วรถอะไรอ่ะที่มันควรจะเอามาทำเป็นแปลงเป็นรถไฟฟ้า
อา
ที่เราดูครับมันก็จะมี ถ้าเราดูข้อมูลจากรถที่มันมีอายุเยอะๆเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นรถกระบะหรือว่ารถที่เอาไว้บรรทุกส่วนบุคคลนะครับ อันเนี้ย
อื ม
มันก็มีจำนวนเยอะประมาณ5-6 แสนคันก็ถ้าเอามาทำเป็นรถจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าได้ก็จะ ทำให้มีการจ้างงานในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
อืมค่ะตรงนี้ก็คือต้องดูด้วยใช่ไหมคะว่ารถประเภทไหนที่เหมาะนะคะ
ใช่
ไม่แน่ใจว่ามีโมเดลของประเทศไหนที่เขาเน้นรูปแบบนี้แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะมาเป็นโมเดลให้กับบ้านเราได้ไหมคะ
ถ้าแปลงจริงๆอ่ะ ยังไม่เห็นนะครับ
อ๋อ
ว่าใช่ครับอันนี้ ถ้าเรามองแบบเข้าข้างตัวเองนิดหนึ่งนะ
อืม
มันอาจจะเป็นแบบ เป็นจุดเปลี่ยนของเราหรือเปล่าที่
เราก็ปักธงก่อนเลย
เราอาจจะได้ ใช่ใช่เราอาจจะได้สร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆในการแปลงรถจากรถน้ำมันเพราะถ้าเราดูจำนวนรถที่ใช้น้ำมันทั่วเรียกว่าทั่วโลกเนี่ยมันก็หลายล้านคันอยู่นะฮะ
อา
ถ้าเรา เหมือน มีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรต่างที่เราผลิตของเราเองนะเป็นของตัวเราเองเนี่ย แล้วสามารถส่งออกไปได้ผมว่ามันก็
อืม
เป็นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปในประเทศก็ได้ ครับ
ค่ะเออ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้มองควบครอบ คู่กันไปนะครับคือ บ้านเรามันยังมีรถใช้น้ำมันที่มันเก่าๆอยู่หลาย หลาย20 ล้านคันเลยแหละ
อ
ครับ
ื
ที่มันเก่าแล้วก็ไม่มีการต่อทะเบียนไอ้รถยนต์ส่วนนี้ถ้าเราสามารถเหมือนออกกฎหมายมาให้เขามีบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังจะสามารถเปิดอู่ในการซ่อมบำรุงรักษาส่วนนี้ได้แล้วก็จะอุตสาหกรรมที่ผลิตอะไรต่างๆก็ยังสามารถเหมือนไปต่อได้ในระยะ5-10
ม
ปีข้างหน้านี้มันจะไม่ได้แบบกระทบแบบรวดเร็วปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะค่อยๆเหมือนประคับประคองกันไปได้อยู่ครับผม
อืมค่ะก็เรียกว่ายังมีช่องว่างในอุตสาหกรรมนี้อยู่นะคะแล้วก็ประเทศไทยก็ถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาเรื่องของการนำรถยนต์เก่ามาเป็นรถไฟฟ้านี่ก็น่าจะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นการนำรถเก่าในประเทศเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นรถใหม่แล้วก็แรงงานก็จะได้มีงานในอุตสาหกรรมนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะทีนี้
ใช่ ครับ
มีแนวทางหรือว่าข้อเสนออะไรที่จะช่วยเสริมทักษะแรงงานหรือว่าพัฒนาแรงงานในอุตสาหกรรมในยุคเปลี่ยนผ่านจากยุคสันดาปมาสู่ยุครถ EV นะคะ
อ๋อถ้าเป็นตัว ทางด้านแรงงานนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการ
ค่ะ
up skill reskill ครับผม
อืม
ถ้าเรามองไปที่ การพัฒนาแรงงานทางด้านเทคนิคทางด้านนี้อะครับก็จะเป็นทางด้านอาชีวศึกษาน่าจะชำนาญกว่า จะเป็นเกี่ยวกับด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าตัว
อา
เมคคาทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะใช้ในพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผม ซึ่งอาชีวะเนี่ยมันก็จะมีทั่วประเทศ ก็อันนี้รวมทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับก็จะมีหลายร้อยแห่ง เนี้ยน่าจะเป็นศูนย์ในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการดัดแปลงรถยนต์น้ำมันเป็นรถไฟฟ้าได้นะครับผมซึ่งถ้าจะให้ดีก็อาจจะมีการตั้งเป้าว่าเราจะผลิตบุคลากร ให้มันได้ เอาถ้าตั้งง่ายๆก็หนึ่งตำบลต่อหนึ่งช่างรถไฟฟ้าหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ในการกระจายไปให้ทั่วประเทศอะไรครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็คือเรื่องที่คงต้องจับมือกันระหว่างสถาบันการศึกษาอย่างอาชีวะแล้วก็ดูตลาดแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมนี้ควบคู่กันไปกับการพัฒนาเรื่องของทักษะกำลังคนเพื่อจะรองรับสำหรับยุคเปลี่ยนผ่านนะคะทีนี้ในอนาคตเมื่อเข้าสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าแล้วอะค่ะสิ่งที่ประเทศไทยต้องปรับตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานเนี่ยยังมีมิติไหนอีกบ้างถ้าเรามองไปยาวๆนะคะ
ครับ จากที่ไปคุยกับทางผู้ประกอบการนะครับเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนี่ยคือคุยกันนานมากเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์
อืม
ก็หลักๆแล้วครับคือ แรงงานที่เข้ามาในตลาดแรงงานเราส่วนใหญ่อะครับมันเป็น ตัวทักษะ ที่เขาได้รับ การเทรนมาก่อนเข้าอุตสาหกรรมเป็นทักษะที่ เหมือนไม่ค่อย อะไรอะตอบโจทย์ในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆสักเท่าไหร่
อืม
อันนี้เปิดใช้คำเข้าใจ
ค่ะ
คือผู้ประกอบการอะที่เขามาคุยเขาต้องการแรงงานที่มีทักษะเหมือนสามารถคิด innovation ให้เขาได้
อืม
มีแบบ global citizen สามารถแบบไปคุยกับ ต่างประเทศได้ไม่ใช่แบบทำงานแค่อยู่ในโรงงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่ง แรงงานบ้านเราขาดตรงนี้
อืม
แล้วเราก็หาวิธีเหมือนจะปรับหลักสูตรไหมมันก็ต้องใช้เวลานานอยู่ก่อนจะได้ ตัว skill เพราะว่า skill พวกนี้มันอาจจะสร้าง ด้วยตัวของแรงงานของแบบการ train ของตัวแรงงานเองด้วยไม่ใช่แบบเรียนในหลักสูตรแบบมหาลัยอาชีวะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น pain point หนึ่งเลยนะคะที่อันนี้คือคุยกับทางภาคอุตสาหกรรมผู้ประกอบการมาด้วยนะคะว่าต้อง
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
มีทักษะ
เราจะวนไป loop เดิมคือเราผลิตเราเป็นรับจ้างผลิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหมือนแรงงานมันก็ถูกบีบว่าอ้าวก็เรียนมาแค่นี้แหละคุณก็ได้ทำงานแล้วไง คุณทำงานคุณ
อืม
ก็ได้ค่าตอบแทน ในระดับที่โอเคอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
บีบ ให้แบบแรงงานพัฒนาหรือแรงงานคิดว่าเราต้องพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมานะหรือเราจะมีคู่แข่งจากต่างประเทศนะ เหมือนเราก็อยู่แค่ของเราตรงเนี้ย
อืม ก็ไม่ไปไหนอ่า
ครับสักพัก ใช่สักพักเราก็จะวนเข้ามา loop เลยแล้วเดี๋ยวก็สัมภาษณ์อีก10 ปี15 ปีก็ แรงงานมีผลกระทบจากเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนอันนี้แล้วอุตสาหกรรมมันก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนอยู่แล้วครับเทคโนโลยีเปลี่ยน ตลอดอยู่แล้วแต่แรงงานเหมือนเราเราก็ยังอยู่ของเราประมาณนี้อยู่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะดังนั้นในการที่จะพัฒนาทักษะแรงงานแล้วก็ทำให้แรงงานเนี่ยมีความรู้มีทักษะต่างๆที่เท่าทันกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมก็ต้องกลับไปที่สถาบันการศึกษาใช่ไหมคะที่จะต้องมีหลักสูตรต่างๆที่เท่าทันกับโลกที่มันเปลี่ยนไปอุตสาหกรรมที่ต้องการแรงงานที่มีทักษะที่เปลี่ยนไปด้วยตรงนี้เนี่ยในโมเดลรายละเอียดของการศึกษาเพื่อจะสร้างคนเพื่อจะเข้าสู่อุตสาหกรรม EV เนี่ยมีข้อเสนอแนะไหมคะว่าจำเป็นจะต้องปรับการเรียนการสอนหรือว่ามีวิธีการสร้างทักษะให้กับคนที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรม EV ยังไงบ้างนะคะ
ถ้าเป็นข้อเสนอแนะระยะยาวก็คงเป็นการปรับหลักสูตรนะครับแต่ก็
ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะปรับได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับถ้าเป็นแบบ เป็น สถานการศึกษาของภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีกระบวนการครับว่าก็จะปรับได้ก็นานๆหน่อยทีนี้เราถ้าเรามองเป็นการ เทรน เทรนนอกหลักสูตร จากศูนย์ฝึกอบรมต่างๆเนี่ยอาจจะเร็วกว่า
อืม
ที่จะไปรอให้ปรับหลักสูตรทั้งระบบ ถ้าเราคิดว่าเราจะปรับและอีก5 ปีค่อยมาใช้เงี้ยผมว่ามันเก่าแล้วนะ <laughs> หลักสูตร
อืมค่ะ
ใช่อาจจะไม่ทันเพราะว่าเรา การพัฒนากำลังคนนะครับมันมีแหลักฐานหรือมีช่วงระยะเวลาครับมันไม่ใช่แบบ2 เดือนออกมาใช้ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็ตัว
อ่า
skill ทักษะต่างๆมันปรับตลอดอยู่แล้ว ครับ อันเนี้ย
อืม
ต้องดูว่าอาจจะมีศูนย์พัฒนาข้างนอก แบบ
ค่ะ
ให้มันตอบโจทย์ไปเลยหรือเปล่าแล้วก็สถาบันการศึกษาก็ผลิตแค่ตัวเหมือนเป็นฐาน ของทักษะ skill ที่สามารถต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะและสูตรนี้ก็จะมีหลักสูตรที่เรียกว่า tailor made สำหรับสถานการณ์ในเวลานั้นเลยเพื่อจะทำให้คนเนี่ยมีทักษะแล้วก็ตอบโจทย์อุตสาหกรรมในเวลานั้นได้เลยเนาะ
ครับผม
ค่ะพอจะเห็นภาพนะคะสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะก็จริงๆแล้วกระทบทั่วโลกเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณอลงกรณ์เล่าให้ฟังก็คือพอเทคโนโลยีเปลี่ยนก็มีการเปลี่ยนจากยุครถยนต์สันดาปมาเป็นยุคของรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยรถยนต์ไฟฟ้าเป็นยุคของรถยนต์พลังงานสะอาดนะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็มีแผนที่จะส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรม EV ด้วยแต่ว่าที่สำคัญก็คือคนที่เติบโตมาแรงงานที่มีทักษะอยู่ในยุคของอุตสาหกรรมรถสันดาปมาเป็น transform สู่ยุครถ EV นี่ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดไม่ปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงก็จะต้องตกงานออกจากอุตสาหกรรมไปนะคะวันนี้คุณลงกรณ์ก็ได้ฉายภาพให้เห็นนะคะว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนของอุตสาหกรรมนี่จะเกิดผลกระทบยังไงเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานแล้วก็มีทางเลือกทางออกยังไงบ้างนะคะเรื่องของการนำรถยนต์เก่า มาปรับเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าก็เป็นหนทางหนึ่งเหมือนกันแล้วก็อาจจะทำให้ประเทศไทยนี่สามารถใช้จุดแข็งตรงนี้เนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้สุดท้ายเนี่ย TDRI เองเนี่ยในทีมนักวิจัยมีประเด็นที่กำลังศึกษาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรม EV แล้วก็เรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงานเพื่อรองรับ EV อีกบ้างไหมคะ
ตอนนี้ครับมี ศึกษาเกี่ยวกับตัวการพัฒนากำลังคนในพื้นที่ EEC ครับผม
อืมค่ะ
ครับก็มันก็มีอุตสาหกรรม EV ด้วยก็มีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ เซมิคอนดักเตอร์อะไรเงี้ยครับที่มันเกี่ยวเนื่องกันในอุตสาหกรรม ของการผลิตรถยนต์ EV อะครับอันนี้ก็จะมีการศึกษาอยู่ครับผม แต่
ค่ะ
ยังไม่เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วอาจจะมานำเสนออีกทีครับผม
อืม อยู่ระหว่างการศึกษาอยู่นะคะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ชัดเจนนะคะสำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่ในอดีตแล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็ภาพฉายในอนาคตด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คืออนาคตของแรงงานนี่แน่นอนมีโอกาสแล้วก็มีความท้าทายในยุค EV ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ และเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุยกันกับนักวิจัยของ TDRI นะคะ คุณอลงกรณ์ฉลาดสุข นักวิจัยด้านนโยบายทรัพยากรมนุษย์ของ TDRI นะคะสำหรับเรื่องของอุตสาหกรรม EV แล้วก็การพัฒนากำลังคน เพื่อจะตอบโจทย์รองรับในอุตสาหกรรมนี้นะคะ มีทั้งโอกาสและความท้าทายในยุค EV ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ